เขียนการ์ดแล้ว <laughs> I love Christmas. สวัสดีค่ะทุกคนจากหกฉากครับจาน ชอบความที่แต่งตัวเป็นเด็กช่างนะคะ แบบคูลๆแต่ว่าติดกิ๊บแบ๊วๆ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีในวันนี้นะคะ
เจแปน
เอาแล้วติดหน้าเลย ให้เห็นดีกว่ามันจะได้เป็น แปลงก็ได้
นั่งแล้วเปิดอกนี่เหรอ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เอวาก็ยังอยู่ที่ Workpoint ก็ระหว่างรอเข้าฉากนะคะ อีกทีหนึ่งตอน6โมงก็อยากมีเกมนะคะ ให้ทุกคนช่วยคิดหน่อยว่าตอนนี้เอวาอยู่ Workpoint อยากให้เอวาทำอะไร อะไรก็ตามที่อยากให้ทำนะคะ เอวาจะ
ถ่ายนี่ถ่ายนี่ให้เลย
ฮัลโหลไนท์เทียนเองตอนแรกชวนไนท์มาด้วยนะไนท์ไม่ยอมมา
อ๋อจริงเหรอ
จริงจะชวนมาเล่น ไม่ยอมมา
ไปเล่นวิ่งไล่จับกัน
เอาเลยค่ะ
เอาเลย
เอาเลยค่ะปล่อยพี่ไปนะคะ
ไป พี่พายมนไปไหมคะ อยากแล้วไปเล่นวิ่งไล่จับกันทำไมขอสามเหตุผลว่าทำไมถึงไม่ยอมไปเล่นวิ่งไล่จับ
เหนื่อย
งอ
ดูหน้า
แต่หน้าดีปะหน้ายังดีอยู่เลยหน้ายังดีอยู่
อะไรครับ
ค่ะ
อ๋อไม่มีอะไรครับ
ไม่มีเมื่อกี้พี่นิกกี้สอนค่ะ สอนวิชาให้เอวาเดี๋ยวรอดูในหกฉาก
ใช่ครับ กินข้าวเหนียวไหมครับเอวา
เป็นครูค่ะ
26 นาทีครบ 3 ประตูแล้วนะฮะ แมนยูนี่เคยยิงฟูลแลม 3 ประตูเมื่อปี 2006 การออกสตาร์ทที่ ดีที่สุดณตอนนั้น แล้ววันนี้
เจแปน
เอาแล้วติดหน้าเลย ให้เห็นดีกว่ามันจะได้เป็น แปลงก็ได้
นั่งแล้วเปิดอกนี่เหรอ ผมไม่ได้อะไรอยู่แล้ว รู้จักมานานรู้จักแต่เด็ก รู้จักโอ้โหผมรู้จักมันเลยยอดไลค์200ตอนนี้6-7 หมื่น รู้จักมานานแล้วดีมรู้จักมานานแล้วผมไม่อะไรแต่
แต่ว่ามันเล็กกว่า
นอกจากนั้นเธอสิ่งที่ฉันนั่งอยู่ตอนนี้เบาะหลังนั่งสบายมาก
ไหนลองทิ้งตัวลงไปสิ
แค่จะทิ้งตัว
เออ แล้วก็อย่าขึ้นมานะทิ้งไปเลย
เออตายไปเลยอีดิมนอนอยู่นั่นแหละ
ปี 2021 ของคุณพลอยจะเป็นยังไงคะ
แต่งค่ะ
บอกใจตัวเองว่าไม่อิจฉา
อุ๊ยมึงก็เป็น
เราในของเราคืออะไรคะ
แม่ครั้งแรกเลยเดี๋ยว ขอบคุณนะ
ของฉัน
ของกู
ของกู
Toys in every store, but the prettiest sight to see is the